นี่ครับ
เทียบอันนี้เลยหน้าเทียบเลย ตรงเข้าไปเลย
ทางโล่งนะครับ ชาร์จหนึ่งถึงหน้าร้าน
เปิดเปิดเปิด
ไปทุกคนไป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 
ไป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  จะมานี่กัดกัดกัด
ใกล้ๆเมน
ไปคันนั้นไปทางขวา อ่ะเก็บของที่เหลือเชิญ เหลือใครมาที่มา มาเชิญ
เตรียมตรวจบัตรประชาชนพร้อมไหม
ขอโทษครับพี่ครับผมเอาไปสารไทยทอยครับ
ก็เงินล่อซื้อได้ยัง
ขาออกครับพี่ ขาขาออกอีก
อ่าเราไม่ได้ล่อซื้อครับที่นี่เราไม่ได้ล่อซื้อ รับทราบครับ
อันนี้มันหนึ่งครับผมออกได้ถึงยี่สิบเจ็ดมีนา ปีหกหกอยู่ใบอนุญาตเลขที่สองครับผม ตรวจสอบแล้วในระบบมันเป็น ด้านด้านขวา มีไหม
ตรวจบัตรพร้อมหรือเปล่าที่ตรวจบัตร
พวกพวกมีครับพี่ สิงสิง
การที่เหลือครับ
ทีมตรวจบัตรสักครู่นะครับเดี๋ยวผม
มาที่นี่ครับ
เอ่อจะเก็บพวกเอกสารเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวเอาอุปกรณ์เข้าไป
ที่อสนับการจำนวนกี่รายข้างนอกนับจำนวนไว้ ทำอะไร
มีใบอนุญาตอยู่ด้านหน้าครับ
ข้างในครับไหน ไม่ได้เข้านะที่เขาที่ทำงานอยู่แล้ว อ่าพี่กาฟัง ฟังนะครับ เดี๋ยว
อยู่กับเพื่อนให้สบายใจก่อนนะครับไม่เป็นไรได้กลับทุกคนได้กลับทุกคนนะบางคนพี่อาจจะขอชื่อไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ให้กลับเหมือนกัน นะครับ เราไม่ต้องอยู่ด้วยกันนานอยู่แล้วเราจะได้พวกพี่จะได้ดำเนินการตรวจสอบกับทางร้านนะครับ นะครับน้องถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรทั่วไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเวลาพวกพี่นิดนึงนะให้ความร่วมมือครับ
รอก่อนนะรอก่อน เดี๋ยวแป๊บ
น้องๆที่นี่ให้ความร่วมมือดีนะครับน่ารักนะครับน่ารักทุกคนนะ แป๊บนึงรอแป๊บเดียวนะครับได้กลับแล้วนะครับ อ่าเตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับ ให้พี่ๆเขาตรวจสอบนะ ตอนนี้นะครับสามารถเข้าออกทางร้านได้แค่ทางเดียวนะครับก็คือทางด้านหน้านะครับประตูอื่นไม่สามารถออกได้นะครับอนุญาต ค่อยๆเข้าแถวนะครับค่อยๆเข้าแถวนะ ครับได้กลับบ้านทุกคนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับก็พบว่า มีบุคคลที่พกพาอาวุธ นะครับปืนเข้ามาในสถานประกอบการแห่งนี้ด้วยนะครับก็ซึ่งก็เป็นความผิดตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ ครับระมัดระวังนะครับการถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับระมัดระวังนะครับนะอย่าให้หล่นแตกนะ ครับค่อยๆนะครับค่อยๆ นะครับ ครับ เข้าคิวกันนะครับตอนนี้พี่ๆเขากำลัง นะครับทำหน้าที่ตรวจบัตรประชาชนให้อยู่นะครับ คนที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์และมีบัตรประชาชนใบขับขี่แอปพลิเคชัน ของทางราชการนะครับที่แสดงชื่อสกุล วันเดือนปีเกิดนะครับซึ่งบ่งบอก
พร้อมนะพร้อมนะครับครับท่านผู้ตรวจครับนี่เป็นการขยายผลจากการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ก่อนเดิมทีที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
เอ่อที่มาจากมูลนิธิเอ่อเอมมานูเอลนะครับเขาก็มีการส่งสายลับลงทำการสืบสวนนะครับก็พบว่าที่จังหวัดพะเยาเนี่ยมีคาราโอเกะที่มีเด็กมาให้บริการ นะฮะก็คือบริการเสิร์ฟบริการนั่งกับแขกเนี่ยนะครับก็ถือเป็นสถานบริการนะฮะที่เขาไม่มีใบอนุญาต นะฮะทีนี้เนี่ย มีการนำเสนอให้เด็กเนี่ยออกไปกับแขกได้
ครับ
นะครับก็คือออกไปร่วมประเวณีนั่นแหละนะฮะซึ่งขณะที่สายลับเขาพาเด็กออกไปเพื่อจะเขาเรียกว่าซื้อสัมภาษณ์นะฮะก็ปรากฏว่าเด็กก็ชักชวนแขกว่าให้ไปเที่ยวต่อ
อืม
นะฮะว่ามีสถานบริการในจังหวัดพะเยาเนี่ยที่สามารถที่จะให้เด็กเข้าไปได้ที่อายุต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับแล้วก็รวมทั้งเปิดดึกมากนะครับสายลับก็เลยส่งข้อมูลมาให้กับทาง ศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยครับก็นำไปสู่การจับกุมทั้งเรื่องค้ามนุษย์แล้วก็ทั้งเรื่องสถานบริการที่ฝ่าฝืนกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ เท่าที่เราประเมินคร่าวๆเลยเด็กเยอะมากเลยนะฮะแล้วข้างนอกก็ยังมีอีกเยอะเลย
เด็กเยอะครับ <coughs> มีมีเยอะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ยังมีเด็กอีกกลุ่มใหญ่นะครับที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับแต่ว่าชุดจับเนี่ยเข้าเข้ามาจับร้านซะก่อนนะครับเข้าที่ประเมินด้วยสายตานี่ก็น่าจะเกือบน่าจะร่วมร้อยคนแล้วล่ะฮะ
ครับ อืม อืมครับทางอำเภอได้ได้มีส่งข้อมูลอะไรให้เพิ่มเติมไหมครับว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นยัง
ทางทางอำเภอเนี่ยได้พูดคุยกันนะครับอำเภอก็มีความหนักใจสถานบริการอยู่
ครับ
ใหญ่ๆอยู่สองแห่งนะครับซึ่งที่เนี่ยเป็นแห่งหนึ่งในนั้นนะครับส่วนอีกแห่งหนึ่งเนี่ยเคยมีการแทงกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางอำเภอได้เสนอจังหวัดนะครับออกคำสั่งทางปกครองนะครับเพื่อที่จะ พักใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตนะครับทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างขั้นตอนกระบวนการออกคำสั่งทางปกครอง
อืม
ซึ่งอีกแห่งหนึ่งเนี่ยเด็กก็เยอะนะครับไม่แพ้จากที่นี่แน่นอน
ก็คงได้กำชับพื้นที่ให้ให้ต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องมีการกำชับพื้นที่ต่อไปนะครับว่า ไม่ให้มีเด็กเข้ามาใช้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มากจำนวนเป็นร้อยขนาดนี้นะครับ
จริงๆที่นี่มีมีใบอนุญาตด้วยใช่ไหมครับเป็นตั้ง
มีครับทั้งสองแห่งที่พูดถึงเนี่ยมีใบอนุญาตทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่ากลับมาฝ่าฝืนกฎหมายนะครับเป็นกฎหมายเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงด้วยนะครับเรื่องของการปล่อยเด็กเนี่ยนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็สั่งปิดห้าปีไม่ให้เปิดอีก
ส่วนการช่วยเหลือเหยื่อน้องค้ามนุษย์ตอนนี้เราก็ช่วยออกมาแล้ว
เราช่วยมาเรียบร้อยครับก็เป็นเด็กอายุสิบเจ็ดปีทั้งสองคนนะครับซึ่ง
ครับ
หลังจากนี้เราจะมีการขยายผลนะฮะแล้วมีการร้องทุกข์กล่าวโทษผู้กระทำผิดรวมถึงสืบสวนขยายผลเอาถึงเครือข่ายทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เอาเด็กมาค้าประเวณีนะครับก็เร็วๆนี้ครับก็คงมีการออกหมายจับครับ
เรื่องเรื่องเรื่องเด็กๆพวกนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับในหลายพื้นที่
มีครับ เอ่อเรื่องเรื่องเด็กเนี่ยตอนนี้ก็เราพบว่ามีบางแห่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องของคาราโอเกะนะครับอันนี้ค่อนข้างน่าห่วงนะครับหากทางพื้นที่จะจะช่วยกำชับเนี่ยก็คือเอ่อไปตรวจตราบ่อยๆไม่ให้มีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าทำงานนะครับแค่นี้ก็จะช่วยได้มากแล้วนะครับ
เออ
ค่ะ อย่างที่แรกค่ะ ร้านคาราโอเกะแฝงค้าบริการเด็กเนี่ยค่ะ เข้าข่ายประกอบการค้ามนุษย์ยังไงบ้างคะพฤติกรรม
พฤติกรรมก็คือว่ามีการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กนะครับด้วยการที่ปล่อยให้เด็กเนี่ยไปค้าประเวณีแล้วก็รับส่วนแบ่งการค้าประเวณีนั้นนะครับมาดำรงชีพของตัวเองนะครับก็เป็นการค้ามนุษย์แน่นอนนะครับแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือในร้านยังมีพนักงานเด็กที่อายุต่ำมากนะครับขนาดสิบสี่ปีก็ยังมี
ครับ อ๋อ น้องๆเรียนหนังสือกันนะครับเท่าที่เท่าที่
กลุ่มนี้ก็มีทั้ง ส่วนใหญ่จะไม่เรียนนะครับก็อาจจะมีบางคนที่ที่เขาเรียนแต่ไม่ทราบว่าจะเรียนนอกระบบหรือเปล่า
ข้อมูลการสืบสวนก็พบว่ามีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่ร้านคาราโอเกะแฝงค้าบริการนะคะ
<coughs> ใช่ครับ
จำนวนอยู่มากกว่าสองคือวันนี้ช่วยได้เหลือ
ใช่ครับที่ที่เขาออกมากับแขกเนี่ยวันนี้สองคนนะครับก็อยากจะมีเด็กที่ยังไม่ได้มาทำงานแต่ว่าข้อมูลก่อนหน้านี้ก็คือมีนะครับเด็กอายุสิบสี่ปีก็มี
บางส่วนนะคะเห็นว่าเรียนอยู่คือเป็นนักเรียนทั้งหมด
ใช่
เป็นนักเรียนเรียนอยู่ที่ต่างอำเภอ
<coughs> ครับ
ตรงนี้จะมีการขยาย
ตรงนี้เนี่ย
ไปมีนักเรียนอะไรเพิ่มเติม
ก็ก็ต้องมีการขยายฮะแต่ว่าต้องลักษณะของการช่วยเหลือด้วยนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับชีวิตปกติของเด็กนะครับจริงๆเรื่องข้อมูลเหล่านี้นะครับทางกฎหมายเองเนี่ยก็ไม่ให้เผยแพร่ทั้งเรื่องโรงเรียนทั้งเรื่อง ชื่อของเด็กแม้ภูมิลำเนาของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะพยายามไม่ให้มันเกิดผลกระทบกับเด็กนะครับแต่ว่าจะประสานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ยครับให้ช่วยกันนะฮะเข้าไปเยี่ยมบ้านเข้าไปดูแลนะครับ
ครับได้ได้มีการวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไมสถานบริการเหล่านี้มีใบอนุญาต แต่ทำไมเขาถึง กลายเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่มาใช้บริการถึงต้องเป็นเด็กหรือว่าหรือว่ามันยังไงมันใกล้สถานศึกษาหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรครับได้วิเคราะห์คร่าวๆไหม
เอ่อมันมันแล้วแต่ ท้องที่ด้วยนะฮะก็หมายถึงว่าแล้วแต่จังหวัดแต่ละจังหวัดอย่างเช่นโซนเนี่ยฮะที่เราพบเนี่ยเอ่อผมเคยนำกำลังมาจับที่จังหวัดพะเยาเนี่ยหลายปีก่อนนะครับก็เด็กเยอะเหมือนกันนะครับก็เกือบร้อยคนเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็นสถานบริการที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับก็คงมีการพัฒนามาสู่สถานบริการที่มีใบอนุญาตเพราะว่าค่านิยมเนี่ยก็คืออาจจะมีมหาวิทยาลัยด้วยมีสถานศึกษามีอะไรอย่างเงี้ยหลายแห่งนะครับเด็กก็ต้องการที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับคราวนี้ก็หาที่เที่ยวไม่ได้
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อย่างรอบที่แล้วหลายปีก่อนนั้นน่ะสถานบริการที่ไม่มีใบอนุญาตเลยจะเป็นเด็กที่อายุน้อยมากนะครับเด็ก ประมาณมัธยมต้นที่เข้าไปเที่ยวกันอันนี้น่าห่วงมากๆนะครับพอเรากวาดล้างทางจังหวัดก็
ครับ
รวมกำลังกันนะครับช่วยกัน กวดขันก็ปรากฏว่าสถานบริการไม่มีใบอนุญาตเขาก็ไม่กล้าเปิดนะครับแต่ว่าเด็กก็ไหลมาสู่สถานบริการที่มีใบอนุญาตมาซึ่งถึงปัจจุบันเนี่ยนะอย่างจังหวัดใกล้เคียงก็เช่นเดียวกันนะครับภูมิภาคแถบนี้ก็คือเด็กค่อนข้างที่จะชอบที่มาเที่ยว
สุดท้ายให้ให้ท่านผู้ตรวจได้ได้ฝากถึงกลุ่มผู้ประกอบการที่ ที่หาผลประโยชน์จากเด็กแบบเนี้ย คือเอารายได้จากเด็กมาเป็นเป็นหลักเลยฮะ
คือพูดหลายครั้งมากนะครับสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยเราพบว่าเป็นสถานประกอบการที่มีใบอนุญาตด้วยท่านได้รับสิทธิ์นะฮะซึ่งคนเขาอยากได้กันเยอะนะครับผู้ประกอบการหลายรายอยากได้มาก
ไม่ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะยิ่งยุคหลังเนี่ยมีโซนนิ่งนะครับถ้าท่านมาตั้งใหม่ต้องตั้งในเขตโซนนิ่งนะครับถ้าท่านมีใบอนุญาตอยู่แล้วเนี่ยอาจจะอยู่นอกเขตหรืออาจจะอยู่ในเขตแล้วแต่ได้รับยกเว้นอย่างเช่นอยู่ที่โรงแรมอย่างเงี้ยได้รับยกเว้นนะครับเป็นนอกเขตโซนนิ่งนะฮะแต่ได้รับยกเว้นนะครับท่านประกอบกิจการได้สิทธิ์มากกว่าคนอื่นเขาแต่ท่านใช้สิทธิ์ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
ครับ อืม อ๋อ อืม
นะครับท่านกำลังทำให้ละเมิดสิทธิ์ของเด็กอะผมว่านะครับสิทธิที่เด็กเขาจะต้องเอ่อเรียนที่เขาจะต้องเอ่อมีชีวิตของเขาที่ดีๆฮะมันยังไม่สมกับวัยของเขานะครับการมาเที่ยวในสถานบันเทิงนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงหลายเรื่องทั้งเรื่องอ่าอาจจะเป็นแพร่ระบาดของยาเสพติดเด็กก็อาจจะอ่ามีการเสพก็ได้นะครับหรืออาจจะมีการนำไปสู่เรื่องของการเรียกว่าไงครับเอ่อเรียกว่าเรื่องทางเพศนะฮะที่มันไม่เหมาะสมกับวัยของเขานะครับอันนี้น่าห่วงมากๆนะครับ
เห็นบอกบางบางที่เคยมีเหตุแทงกันแบบเหตุรุนแรงเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ อีกแห่งหนึ่งเนี่ยมีเหตุแทงกันมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นห่วงเพราะเยาวชนเข้ามาเที่ยวมากตอนนี้เราได้ตัวเลขแล้วว่าสถานที่เนี้ยฮอลลีวูดผับเนี่ยคืนนี้มีเด็กเข้ามาเที่ยวมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามคน นะครับ
ถ้าคิดเป็นร้อยละของนักเที่ยวทั้งหมดในคืนนี้น่า
เออผมว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นเด็ก
ครับ
ค่ะเบื้องต้นเนี่ยค่ะมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลไหมคะสำหรับผู้ประกอบการของผับทั้งสองแห่ง
ตอนนี้เราเรายังไม่ทราบแต่ว่าเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายเรื่องปราบปรามผู้มีอิทธิพลด้วย
ครับ
นะครับรวมถึงเรื่องสถานบริการลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะทำการตรวจสอบ ต่อไปนะครับว่ามีเครือข่ายหรือมีใครที่มีอิทธิพลที่หนุนหลังหรือเปล่า
ครับ
นะครับเราจะทำการรายงานทางลับเข้าสู่กระทรวงมหาดไทยต่อไป
อย่างอย่างที่เห็นเมื่อกี้เราก็ดูเรื่องของกาดว่ามีอาวุธด้วยอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ฮะต้องเรียนว่าวันนี้เราไม่พบเจอเป้าหมายอีกคนหนึ่งที่เป็นกาดซึ่งเมื่อคืนก่อนเราพบแล้วนะครับแล้วก็มีลักษณะที่พกอาวุธปืนนะครับอันนี้น่าห่วงมากๆนะครับ เขาจะเหมือนกับมีอิทธิพลเหนือกาดคนอื่นๆเหมือนกับเป็นหัวหน้ากาดแต่วันนี้ไม่พบก็เราก็พบแต่กาดคนอื่นที่มีสนับมือมีดิ้วมีอาจจะมีมีดด้วยอันนี้ก็น่าห่วงนะครับว่ากาดก็ไม่ควรที่จะพกอาวุธอย่างนั้น
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ